มาถึงแล้วจ้า วัดดอนขนากจ้า นางกินนารีทั้งหลายงามแท้พี่น้องพวกเนี้ย โอ้ยเนาะได้ยินมาโดนละค่ะบ่ได้มาจะเคือ อันนี้มาเธอแรกคืองามแท้เบิ่งเนี่ยจ้า จูจังหวัดนครปฐมนะจ้า มาบ่ไก่จ้าวัดดอนขนากนะจ้าชื่อเพิ่นเบิ่งเนี่ยลองมาเบิ่งค่ะมีแต่
ท่านใดนะครับ มีศรัทธาอยากจะร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับก็ขอเชิญได้ที่ประชาสัมพันธ์
สะอ่อนงามคักงามแน่มึงนะพี่น้องวันเฮ็ดดีดีจ้าร่มรื่นบรรยากาศ
ประชาสัมพันธ์
เบิ่งแน่พี่น้อง
นะครับก็ได้จิตอาสา
วัดดอนขนาดนี่พระนอนเลยจ้างามบ่จ้า
ลอตเตอรี่บ้านพระนอนและก็ผู้ใหญ่บ้าน
มึงแน่ธรรมชาติ
ดอนยายหอมนำทีม
นี่จ้าเอามาฝากจ้า
นำทีมอสมมามั่งนำทีมลูกบ้านมามั่ง
มึงแน่มีพญานาค นี่จ้าถึงแล้วนะคะวัดดอนขนาด
โชว์ให้ให้ท่านได้เลยจ้ะ
นี่จ้า
จิตอาสา
งามบ่จ้า มาไหว้พระ เพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลกับตัวเองและครอบครัว ให้เบิ่งบรรยากาศไปเด้อจ้าเด้อ นี่จ้า แวะมาได้เด้อจ้าบ่ไก่จ้า เดี๋ยวพี่กัดที่บอกอีกที่หนึ่งจ้า นี่ก็มาเทื่อแรกคือกันค่ะได้ยินมาแต่โดนละล่ะ ผู้ใดมาเพิ่นก็ว่ามีโชคมีลาภถูกสามตัวตรง อีฉันอยู่ไม่ได้แล้วค่ะฉันก็ต้องมาคือกันจ้าก็หวังคือผู้อื่นนั่นแหละค่ะ มาไหว้พระน้ำแล้วก็ได้มาเห็นความงาม สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของวัดดอนขนากจ้า